คนตรงห้องยัง เอาวิทย์หลัก ก็ไว้ก่อนเฉยๆ ทีหลัง เอา อยากนะฮะก็คือมันแข็ง
เดี๋ยวก่อนหลังจิ
บ่ต้องเอาเล็ก
เอาหม้อไปนี่งัดขึ้นจิ
ยากกันนะ
นี่ก็
เดี๋ยวเอาเล็ก
ไขควงเนี่ยไขควงเบนซ์เนี่ย ให้เนี่ยให้หน้านี่เบิ้ลอ่ะโอ้ยหันลงเลยวะ
นี่งอเนี่ยกล้องขึ้นเนี่ย บ่เดี๋ยวมันจะ เอาทางก่อนก่อน ทางมาปลายมาขึ้นได้เลยเนี่ย ปลายลากปลายขึ้นได้ ก็ปลายเนี่ย ส่องกับเป็นด้วย นี่นะ
ได้แล้ว
โอ้ยยากจริงอ่ะ
ยากจริงๆ
มือนี่
ปินล็อกครับ
ยากจริงๆ
เป็นเฟืองจักรยานจริงๆนะครับ M9000 เนี่ย ของหน้านี่ เป็นเฟืองจักรยาน3ก้อนเลยนะครับ คล้ายกับแบ็คโฮเลยนะครับ
เดี๋ยวไปลองยืนดู แล้วมี ในแน่นอนเนี่ย แล้วมีฮึดนี่พอเนี่ย
ลูกปืนอยู่ข้างในนะครับ การเปลี่ยนซีลอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือวิธีการ แกะนะครับยากเย็นจริงๆนะครับแกะปินล็อกออกนะครับ แต่ละขาเข้านี่ง่ายอยู่นะครับขาออกนี่ยากอยู่นะครับเพราะว่า
มีสีซะเล็กใส่เล็กได้กัน
เครื่องมือเราไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างนะครับ เข้าหน้าของ M9000 นะครับพี่น้องครับเปลี่ยนซีลข้างในนะครับ
เนี่ย
เพลาหน้านี่คล้ายกับเฟืองแมคโครเลยนะครับเฟือง3ก้อนนะครับ ไอตัวนี้นี่เฟืองจักรยานไอตัวนี้นี่เป็นเสี้ยมันเลยนะครับนี่
จักรยาน ไหล
มีเฟืองฟันเฟืองอยู่รอบเลยนะครับ ไปแล้วครับทีนี้ครับ เดี๋ยวจะล้างก่อนนะครับ
เขียนไว้กัน
อ้าวเดี๋ยวดูนะครับว่าซิลสองยี่ห้อนี้ข้างไหนจะทนนะครับ นี่นะครับคนละยี่ห้อนะครับเราจะใส่คนละข้างนะครับ ข้างขวานี่น่าจะเป็น M9000 ของมันของเขาตรงรุ่นเลยนะครับ แต่ข้างซ้ายนี่เทียบเอา M9540 นะครับ แต่คนละยี่ห้อกันเลยนะครับแต่เขาว่าของแท้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าอันไหนจะทนกว่ากันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูเนื้อซีลข้างหลังครับเอาพลิกหน่อยครับ นี่นะครับเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ข้างซ้ายก็เป็นเหล็กนะครับ ข้างขวาก็ เหล็กเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าอันไหนจะทนกว่ากันครับ
แล้ว
ผมเนี่ยนะ
มีแล้ว
เอา มาครับพี่น้องครับใส่ซีลล้อนะครับนี่ครับดูเหมือนเฟืองแมคโครไหมครับ นี่ครับโอ้โหช่างฝีมือจัดจ้านเลยนะครับ ช่างร้อยอูนะครับ นี่ ล้อ M9000 นะครับพี่น้องครับ
นี่บีเคครับ
แล้วก็นี่เราใส่แยกเป็น สองบริษัทเลยนะครับดูว่า ข้างไหนจะทนกว่ากันนะครับก็ว่า เป็นของแท้ทั้งคู่นะครับ มีขอบเหล็กนะฮะและ เราก็จะดูว่า เนื้อซีลนี่อันไหนจะ ทนทานกว่ากันนะครับ
จะลูกปืนใหม่ด้วย
นะครับนี่ครับเป็นซีลแล้วนะครับ
เปลี่ยนล้อใหม่ด้วย
นี้ ตัวนี้นะครับทำให้
เปลี่ยนล้อ
น้ำมันออกนะครับ ถ้าเราใส่ตัวนี้ก็น้ำมันไม่ออกนะครับ นี่
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนลูกปืนด้วย
แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับนี่จัดไปครับ ปืนก็เปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ไหนก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับอ้าว จัดไปเลยนะครับ นี่ครับ เฟืองจักรยานนะครับนะครับเหมือนเฟืองแมคโครจัดเลยครับเหมือนนะผมว่าใช่แล้วแต่นี่ตัวเล็กไปนะ แรงบิดนี่โอ้สุดยอดเลยนะ ตะกุยตะกายขนาดหนักเลยนะครับ
กินมาหลายละ
อ้าวครับมาครับใส่ลูกปืนเลยใช่ไหมครับ คือเจ้นนี่เขา อันนี้มันลูกปืนคิดได้ใจไอ้จาระบีเนาะใจไอ้น้ำมันเลี่ยงเนาะ
น้ำมันเลี่ยงอ่ะน้ำมันเลี่ยงหมดอ่ะ
นี่นะครับ
นี่ขาดน้ำมันไปหน่อยอะไร
ลูกปืนนี่ ที่มันฟุ้งนี่คือว่าขาดน้ำมันไปหน่อยนะครับน้ำมันมันเพราะว่าซีลมันรั่วนะครับก็ขาดน้ำมันไปนะครับลูกปืนฟุ้งเลยนะครับแตกออกเลยนะครับน้องครับ แต่ตอนนี้เราก็จัด ลูกปืนใหม่แล้วนะครับนี่ครับ ที่ว่าตอกออกมานี่ขาดครึ่งเลยนะครับเพราะว่า สงสัยนี่น้ำมันเฟืองหน้าคงจะขาดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราก็เปลี่ยนนะครับเนาะ แต่ลูกปืนตัวนี้นี่ใช้ น้ำมันข้างในเลี้ยงเลยนะครับไม่ได้ใช้จระบีเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ ไม่เหมือนกับลูกปืนคาร์ดไม่เหมือนกับลูกปืน อื่นนะครับที่ไม่มีน้ำมันเลี้ยงนะครับสุดยอดจัดเลยนะครับ แต่อย่าให้น้ำมันขาดนะครับเหมือนกับ จระบีขาดแล้วก็ฟุ้งเหมือนกันนะครับนี่ครับ ปอกเก่านี่ฟุ้งเป็น2ท่อนเลยนะครับ ต่อออกมาในหักเลยนะครับเพราะว่าสงสัยน้ำมันไม่มีแล้วก็มันเกิดความร้อนนะครับเนาะเกิดความร้อนปุ๊บแล้วก็ทำให้ลูกปืนร้อนนะครับขาดนะครับนี่ก็ใส่ปิดล็อกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สวมแกนเลยนะครับนี่ ไอตัวนี้เขาได้ปั๊บก็ใส่ห
ล้
องได้นะหมดเนาะ
องดูกันลองดูกัน บ่ห้องไรก็ได้เดี๋ยว
แต่ถ้าว่ามัน ค้อนเขาล็อกนี่
ถ้ามันลุ้นอ่ะ
ใส่แหวนซับได้เนาะ
เอานี่
ใส่แหวนซับเลยนะครับถ้าว่าเราใส่ตัวนี้ถาดตัวนี้ไม่แน่นนะเขย่าดูนะครับ
มันต้องขันดูก็ดูมันเลย
ขันดูขันประกบกับดุมเลยนะครับ
อันนี้มันยังไม่รู้
แล้วก็เขย่าดูเขาก็ใส่
ถ้าลูกปืนใหม่ถ้าลูกปืนใหม่อย่างนี้ไม่ลุ้นหรอก
ซับได้นะครับ
ยันเลย นี่ว่า
ว่ามาแล้วครับนี่ผมว่าคล้ายๆกับตัวเดินรถเลยนะครับนี่ครับ นี่ เพราะว่าแต่ตัวเดินรถนี่เขามีเฟียงตัวนี้นะครับเฟียงตัวนี้อย่าติดกับแกนตัวนี้เลยนะครับ นะฮะ แต่ รถไถนี่ไม่ติดนะครับก็แปลกกันนะครับ รถไถนี่แยกท่อนได้นะครับ สิ้นด้วยหมู คล้ายด้วยหมู นี่แหละครับมาแล้วครับนี่ เหมือนกับแมคโครเลยนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ ฟันเฟืองมาแล้วครับ นี่ตัวนี้ขับ3ตัวนะครับนี่ เอาหมุนพอดอกใช่ไหม นี่ดูกลไกการทำงานนะครับ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
ทดแรงนะครับทดไปทดไปนะครับ
อันนี้เดี๋ยวนี่อีกทีนึงเดี๋ยวใส่พี่ล็อกก่อน
ล็อกอีกทีนะครับ ถ้าเทียบดูแล้วน่าจะโอ้โห3ก้อน4ตัวนี้นะครับ1 2 3 4ตัวนี้นะครับ5ตัวนี้นะ6ตัวนี้นะครับ
นี่นะเนี่ยดู
นี่ครับดูครับนี่ครับหลักการทำงานนะครับ
งานอันนี้อยู่นี่
นี่ก็
ลองจับ
ใส่ไปครับลองใส่ไปดู
ใส่พี่ล็อกก่อน
ลองใส่ขาวๆพอเนาะ
ใส่ข้าวหมุนดู
ใส่ขาวๆพอเนาะ
ใช่
นี่นะครับ
เนี่ย
รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ดู รอบดูรอบ
ดูนะครับดูรอบนะครับ
ดูอันนี้เหลียวอันนี้จ้า
ตัวใหญ่นี่ช้านะครับ แต่ตัวเล็กนี่เร็วนะครับ ถ้าเป็นรถเคี่ยงนี่ใส่สเตอร์เล็กแบบนี้นะครับเหมือนกับนี่เทียบกับสเตอร์สมมุตินะครับเป็นสเตอร์เล็กนี่ก็จะเร็วรอบเร็วนะครับ แต่ออกตัวมันก็ไม่ค่อยมีแรงนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นสเตอร์ใหญ่ตัวนี้นะครับ ออกตัวแรงครับ แต่ปลายไม่แรงนะครับ นี่
นี่ถอดสปริงก่อน
เทียบกันเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปครับ
ปิดล็อกกัน
ปิดล็อกนะครับ ใส่ปิดล็อกนะครับ ปิดล็อกก็มีเป็นชั้นๆนะครับ เป็นท่อนๆไปนะครับ ก็ดูเอานะครับพี่น้องครับ เราก็ซ่อมแบบบ้านๆนะครับ ความรู้ก็ไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ
มา
ถ้าเครื่องมือครบนี่บอกเลยนะครับ จะเร็วกว่านี้นะครับ ทีนี้เราก็ใช้ภูมิปัญญาเอานะครับ จริงนี่ถ้ามันถ้าเนี่ยปีนล็อกเป็นหูสองอันนี่ครับเอาที่หูสองอันง่ายไงวะเนาะ
มันมาได้อะมัน
ถ้าเอาออกก็ง่ายนะเนาะ
มันบ่เนี่ย
เอามาเจาะนี่
แข็งแล้วนี่
แต่ที่จริงนะพี่น้องครับ ถ้าใช้สว่านครับปีนล็อกเจาะสองหัวนะครับ แล้วก็เอาที่คีบ
เจาะให้เข้าดิ
เอาที่คีบ เอาที่คีบคีบเลยถ้าขยาย เวลาออกก็ออกง่ายนะครับ บีบนะครับ
มัน
นี่เอาออกยากนะครับ แต่ใส่นี่พอโอเคอยู่นะครับ พอง่ายอยู่นะครับ
เจาะให้เข้า
เมื่อกี้นี่ลองโอ้โหออกกันยากเลยนะ
แข็ง
จะแข็งแน่เนาะ
มันมีล็อกล้ออยู่
อันบ่ทนเนาะ
มันล็อกล้ออยู่นี่
คือทนห้อนทนหยังเนาะ
ครับมันแข็งเนี่ยเจาะเข้า ได้สปริงไง ต้องอยู่ที่ยากนะ จะเข้าได้ไม่ยากเดี๋ยวดันเข้ามาดันเข้าไป ลงหลองได้ก็ดีนะ กับดันพินหลอกอ่ะตัวดันมันงอ เอาตรงนี้ลงหลอง มันแน่นหน่อย
หลังปิดล็อกมันมีฟันเฟืองอยู่นะครับ เฟือง เป็นซี่ๆอยู่อีกครั้ง คอยขับลูกปืนไปอีกชั้นหนึ่ง
อย่างแข็ง มันจะ เนี่ย ยังมีหูนะ เอาเดี๋ยวเอาของดันช่วยกันข้าง
นี่ครับมันยากนะพี่น้องครับที่จริงนี่มันมีสองหัวตรงนี้นะครับ สองหัวตัวนี้นี่ครับเจาะรูเจาะรูนะครับ ง่ายเลยนะครับ
ดันเขา กดนี่ เนี่ย
เลย เอาอีก
เอาข้างก็ดีละ
มากดฮะ
กดข้างเดี๋ยว หิ้วไปที่ไหนก็ได้ กดเต็กข้างเต็กข้างข้าง เต็กมุมข้างเต็กมุมข้างเต็กลงไปข้างเลย
ให้จมเลยนะ
เดี๋ยว เต็กจบ เต็กจบมาเลย เต็กในมุมเต็กไปเลย
เดี๋ยว
เต็กไปเจ้าน่ะ กด
หลังให้ร้อยหน่อย หลังให้ร้อยเลย
กดหลัง กดหลังเต็กมัน
กดหลังให้ดีกว่า
กดหลัง ไป กดลงไง กดลงนะ
ไปเลยเดี๋ยวอะไรไป เอาใส่กิ้วเหมือนกับกิ้วล้อรถเหมือนนะ
มันแข็งเราไปเลย อ่ะ กดเดี๋ยวเราเต็กลง ถ้ามันอ่อนลงต้อง หัวมันลื่นนะ
เหมือนได้
เต็กหัวนี่จบมาก่อนละจบมาข้างกันจบมา
หางมันบ่ขึ้นเลยหางหลัง
กดหันกดลงข้างกัน ปลายมันลงมาข้างกัน
อ๋อไม่ได้หรอ
พอตรงนี้มันไอ้เต็ก
เดี๋ยวง้างมันเดี๋ยวอะไรไป
มันได้ดิ เดี๋ยวลงข้างที่นี่ลงข้างมุมนี้ลงข้าง กดลงไปยังอ่ะเต็กให้ลง
ไล่มันนะเพ่ไปดิก็ไล่ไปจี้ไปดิก็
บอเขาเต็กลงหัวข้างเต็กลงข้างเลยกดแล้วจบมันละ เดี๋ยวเขาตัวนี้
มันงัดหางหลังให้ไปด้วย
กดไว้กดไว้ กดจบให้เลย เต็ก
ไล่หางไปนะไล่ไปทางหางไล่ช่วย ไล่ไปหัวไปเลยหัวไปเลยนะโอเคนะเหรอ
ได้ละ
นี่นะครับไล่แบบ
ได้ละ
คิ้วรถเลยนะครับที่เราเอาคิ้วปะยางครับไล่แบบนั้นเลยนะครับ
ได้ละ รอด
กดตัวนี้ก็ไล่มาแบบนี้นะครับไล่ไปไล่ไปไปแบบนี้นะครับ
มันจะสุกไป
ก็ซุกไปครับเดยหมูนะครับ
อยาก
เฟืองนี่กลไกนี่คล้ายๆกันเลยนะครับถ้าเฟืองท้ายก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ
เนี่ย รู้นะฮะ เราพระเจ้าเดี๋ยวหมุนนะ
ทด
ไอ้เกียร์
สูง ทดหลายเนาะ เฟิง
ได้พอนะ
มันแห้งเนาะ
เนี่ยพอตัวนี้หมุนช้าตัวนี้เราจ้าเดือ อันนี้จ้าเราพอได้เลย
นี่เห็นไหมครับตัวเล็กนี่จะเร็วนะครับตัวข้างนอกนี่ตัวใหญ่ๆจะช้านะครับกลไกนะครับ เล็กนี่รอบจัดนะครับใหญ่นี่ให้กำลังนะครับเล็กนี่ให้ความเร็วนะครับ นี่ครับดูครับนี่ครับ
ผ่าน
นั่นนะมีปิ้นบนมีวะ
นี่อยู่นี่
คือปืนนี่จันเลย อ่ะปืนใส่ ปืนใส่ปุ๊บเราก็เอานั่นมาครอบเนี่ยพอ
เราเอาเราขึ้นก่อนกันนักเดี๋ยวนะ ขอบ เอาเราขึ้นก่อนนะ อยาก
นี่ลูกปืนนะครับ แดงนี่ห้อนนะเนาะ มันเกิดความร้อนนะ นี่นะครับพี่น้องครับลูกปืนนี่ถ้าว่า ออกแดงๆแบบนี้คือน้ำมันขาดนะครับเพราะน้ำมันขาดเกิดจากอะไรครับเพราะว่าเกิดจากซีลรั่วนะครับ
ลิง
ก็ทำให้ตอนแรกลูกปืนนี่จะเป็นแบบสีแบบนี้นะครับ สีใสแบบนี้นะครับแต่ที่แดงๆแบบนี้เริ่มแดงแบบนี้คือว่า น่าจะ จับไหม น่าจะ น้ำมันขาดนะเห็นไหมครับนี่ครับแดงๆจริงเขาเป็นสีใสนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ถ้าเรามีน้ำมันก็ใช้ได้นะครับไม่เป็นสนิมนะครับแต่ถ้าน้ำมันขาดก็เป็นสนิมแน่นอนครับแล้วก็ตรงนี้ก็ลูกปืนก็จะระเบิดนะครับเมื่อกี้ต่อออกมาระเบิดออกไป2ตับเลยนะครับเพราะว่า น่าจะขาดน้ำมันขาดนะครับน้ำมันล้อหน้าขาดเพราะว่า มันก็ลูกปืนก็ทำงานหนักนะไม่มีน้ำมันเลี้ยงก็เกิดความร้อนนะครับเกิดความร้อนก็ออกเป็นสี นี่เลยครับอย่างที่เห็นนะสีน้ำตาลสีนี่เลยนะครับ จริงๆเขาใสนะครับแต่ไม่เป็นไรนี่ใช้ได้นะครับ
ลิง
นี่โอลิงนะครับ
ลิง
ลิงหน้าตานะ ประมาณนี้นะครับความรู้ก็เราก็มีแค่นี้นะครับเรา
ใหญ่เลย ปาดเอา นี่เลย
โอลิงใหญ่เป็นนิดนะครับนี่
น้ำมันตัดได้ เห็นแล้วหัวรัดนี่ก็ได้ละ มีปัญหา แต่ตัวนี้มันไม่มีดิสลักเดี๋ยวแปลงใส่มั่ง สลักมันหายไม่รู้ เดี๋ยวนี้ก่อน
เนี่ย
นี่
รัก
จากนี้จ้ะ
นี่ครับมีเดยนะครับ
นี่ตัวนี้ล็อกไว้ดู
เดยนะครับนี่เป็นเดยไปนะครับ
ตัวนั้นเขาบุญตัวนั้นเขาบุญ
เดยตัวผู้ตัวผู้นะครับ
อันนี้ก็จบแล้ว นี่ก็ยกเข้าซุกกันเนี่ย
ยกประกบเลยครับ
แต่ยังไม่พร้อมดีเดี๋ยวก่อน เอานั่นออกก่อน ก็ไปพอกัน
มาโก้พอก่อนวางก่อน
เอาวางก็ได้ ยากเพิ่ง
เอาเนี่ยเอาเปิ้งก่อน เอาเปิ้งก่อน
อ๋อเดี๋ยวจะใส่แล้วเอาลูกปืนตัวนี้บอกเถอะ
เดี๋ยวก็จะใส่แล้วตอนนี้มันก็ค่ำแล้วครับตอนนี้อันนี้ก็ประกบให้ดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวเช็ดก่อนที่เล็ดก่อน
นี่นะครับดูนะครับ มีลูกปืนอยู่นี่อีกชั้นนะครับแล้วก็ทดเฟียงตัวนี้อีกชั้นนะครับตัวนี้เป็น หักเลี้ยวนะครับ
ตัวนี้หัวนี้อย่างนี้
ตัวนี้ทำให้ บังคับไอ้
เนี่ยจะล่อ
หักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
จะล่อ
เห็นไหมตัวนี้หักเลี้ยวซ้ายขวาก่อน
เวลานี่บอมันหมุนนี่กะ
เลี้ยวพวงมาลัยก่อน
หมุนเอาใจหมุนเผาลอกอ่ะ
เนี่ยหมุนหัวเราะ
นี่คือห้องนี่ใบสี
นี่แบบสี
นี่ได้หมู
ปูนไอ้ก็
เหมือนกับไอ้ใบสีได้หมูอ่ะอันนี้จานเฟืองอันนี้
อันนี้กลไกตรงไหน
นี่ใครได้หมู
ให้ปัน
กัน
โอเค
เดี๋ยวจะห้องที่
คันส่งอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ คันส่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
ยัง ยังไม่ออก
ก็ลืมไปนะครับนี่ ทีนี้เราไปทำเสื้อตัวนี้มานะครับนี่น้องครับนี่เตนะครับนี่เห็นไหมครับทำเสื้อตัวนี้ครับอัดบูทใหม่ใส่บูทใหม่นะครับใส่จระบีไปนะครับ สาเหตุคือเสื้อตัวนี้หลวมก่อนนะครับเสื้อตัวนี้หลวมมันก็ทำให้โยกนะครับแล้วก็พากันไปเลยนะครับ แต่ที่ว่าลูกปืนออกไปเหลืองๆแบบนี้ก็คือว่าน้ำมันขาดนะเพราะว่าซีลมันรั่วนะครับ แล้วก็
ตัวนี้ก็
ใช้ไปเลยนะครับ
เอาลอง
ทางที่ดีเราวิ่งไกลๆก็พยายามปลดโฟวินไว้นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่
ถ้าปลดขับเคลื่อน4ล้อแล้วปุ๊บนี่ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าว่าใส่4ล้อมานะครับน้ำมันไม่มีอีกทีนะครับรับรองว่าจบครับ
มันอยู่ดีละ
จบแน่นอนครับฟุ้งหมดเลยฟุ้งหมายถึงว่าไงครับระเบิดเถิดเทิงนะครับซินเอกเฟืองนี่จะไม่เห็นเป็นเฟืองเลยนะครับจะวิ่นจะหักจะคดจะงอจะ ระเบิดไปเลยนะครับนี่นะครับน้องครับแต่พอดีก็โอ้โหคนขับก็มีหัวอยู่นะครับมีหัวอยู่โอเคอยู่นะครับก็ ปลดโฟวินวิ่งไกลทุกครั้งนะครับก็โอเคนะครับก็ เฟืองก็ออกมาดูดีนะครับนี่ครับนี่คือออกมาดูดีนะครับใช้ได้นะครับ ใช้นานเลยนะครับ แต่ถ้าว่าถ้าน้ำมันไม่มีแล้วก็ไม่ปลดโฟวินนี่
ร้อย
ไม่ปลดขับเคลื่อนสี่ล้อนี่บอกเลยนะครับเรียบร้อยนะครับแหลวแผ่นนะครับ ลูกปืนนี่ระเบิดนะครับลูกปืนระเบิดไม่กลัวนะครับกลัวเฟียงเนี่ยนะครับอย่าโวนะครับ เสียเงินเลยนะครับ
ตอนนี้
ทางให้ดีนะครับมันเช็คไอ้น้ำมันนะครับถ้าน้ำมันถึงซีลรั่วนะครับถ้าน้ำมันไม่ขาดนะครับพี่น้องรับรองเลยครับเฟียงอยู่ครบนะครับลูกปืนอยู่ครบนะครับแต่ถ้าน้ำมันขาดนะครับ แล้วก็ไม่เช็คนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับเฟียงนี่ไม่เหลือเป็นชิ้นดีเลยนะครับ
เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เอาครอบเลย
นี่เราก็เอาประกบเลยนะครับ
ครอบนี่แหละ
นี่
โอ้นี่
ประกบไปครับก็ได้รูปแบบนี้เลยนะครับ ประกบแบบนี้ก็จับน็อตเลยนะครับ
จับน็อตเลย
จับน็อตเลยแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะครับ
อันนี้ ตัวนี้ใส่บนนี่
แล้วก็เอาใส่ตรงนี้นะครับ
แต่ยังไม่ได้ประกบเดี๋ยวเราต้องเอาคืนทีละชิ้น
ใส่ไปปุ่นนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะรูปแบบนี้เลยนะครับ
มันหนัก
นี่ ประกบเสร็จแล้วขาน็อตจับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวลูกปืนออกก่อน ประกบบนนี้แหละ
ไปแล้วครับพี่น้องครับตอนที่นี้ผมขอตัวล่ำลา ก่อนแล้วนะครับ
จะใครหน่อย
ความรู้เราก็บ้านๆนะครับ